สวัสดีค่ะ ต้นนานั้นเป็นผักกาดหอมป่าเด้อค่ะ ที่ว่าเป็นมีสรรพคุณแก้ปวด โดยเฉพาะพวกที่ปวดไมเกรนนะคะ เขาจะใส่ผักหอมป่านี่ล่ะ เอาไป เอาไปปั่น แล้วก็บีบน้ำค่ะ เขาเขามีกรรมวิธีของเขาล่ะ เขาจะเฮ็ดน้ำข้นๆเลยเด้อค่ะ แล้วเขาก็จะใส่ขวดเข้าตู้เย็นไว้ เอาไว้ใส่ ซึ่งคันเฮ็ดเพียวๆแบบนั้นมันจะเก็บไว้ได้โดนบ่ได้ แต่ว่าในช่วงนี้ผักหอมป่ากำลังหลายค่ะ พอดีย่างไปเบิ่งเห็ดมาเห็น มาเห็นอุ้มนี่กำลังงามค่ะ เก็บเอาใบมิ้นก่อนจักคราวหนึ่งค่ะ มิ้นอันนี้ที่เป็นดอกสีม่วงคล้ายดอกลาเวนเดอร์ค่ะ แต่ว่ากลิ่นเขาสิกลิ่นคือน้ำลาย กลิ่นคือน้ำลาย มันจะกลิ่นคล้ายหมากฝรั่งยี่ห้อหนึ่งนะคะ ที่พอเคี้ยวเราคือจังน้ำลายเลย เวลาเก็บไปนี่ แมวก็มักมาดมเด้อค่ะ เพราะว่ากลิ่นคล้ายๆกับแคทนิบนำ เสียดายเลาะนี่บ่มีแคทนิบที่กัญชาแมวนะคะ บ่มี แต่ว่ามิ้นตอนนี้กำลังเกิดมาหลายนี่ค่ะใส่ถุง แล้วก็จะเก็บเอาใบอันนี้นำจ้ะ เก็บไว้นะ จะเป็นยางขาวๆออกมา คันอยู่มาเห็นคันเห็นอยู่ตรง ตรงต้นเขาเนี่ย จะเห็นเป็นคือน้ำนมเลยค่ะ เป็นสีขาวๆใบคล้ายๆกับใบแดนเดไลออน ใบเขี้ยวสิงโตค่ะ แต่ว่ามัน มันบ่คือกัน บ่คือกันตรงที่ว่าด้านหลังเขาจะเป็นหนาม มองตรงกลางใบเนี่ยค่ะ จะเป็นหนาม ตอนต้นอ่อนๆจะบ่เห็นเด้อค่ะ ที่ ที่เป็นหยักจังสิ ต้นแห้งเทาเนี่ยจะเห็นรอยหยักนี่หลายค่ะ นี่ เออหลาย นี่ค่ะ นี่ หอมปานว่า ผู้ใดหูจักดอกชมนาดนะคะ <coughs> กลิ่นหอมคล้ายๆจังซั่นเนี่ยจะแนมเห็นเป็นยางขาวๆเลยค่ะ เนี่ย เป็นยางขาวๆ เป็นน้ำนม เขามักเอาไปกินตรงน้ำนมเนี่ย เขาจะแตะในลิ้น แบบอมไปเลย มันจะขมแล้ว ต่อมามันจะมีรสหวานๆค่ะ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะ